ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชวนเธอมารีแอ
ชวนเธอมารีแอ ค
ควันนี้อยู่กับคอนเทนต์ของตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอนิเมะนะคะ
ครับ
อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยยี่สิบสอง นะคะ
ครับผม
ก่อนไปดูก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับผมไปดูกันเลยครับ อืม อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
โห องค์สังฆราช
องค์สังฆราช
ปีปิตง
ปิปิตง
โห
ชุบชีวิตเหรอ เออไม่ได้ตายนี่ เพิ่มพลังเหรอ
อะไรอ่ะ เหมือนนั้นปะ
อัพเวลเหรอ
ใช่ อุ๊ย เมดูซ่า
อัพเวล อัพเวล
เหมือนของพวกถังซานมาที่แบบเป็นขั้นเป็นขั้นปะ
อีกแล้วเหรอ เขาไปไกลอีกแล้วเหรอเนี่ย อะไรอ่ะ
อ้าว ทำไมสลายวะ
ถังซาน
ไม่ผ่านเหรอ
มันเป็นพระเจ้า ไม่งั้นวิญญาณยุทธข้าก็มีวงแหวนสองแสนปีสองวงได้
ฮ่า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 
อืม
โซน่า
มีอะไร
ฝ่าบาทได้ข่าวว่าจักรพรรดิเทียนโตซิเวเปิงเรียกรวมพลแล้ว
อ่
เสียเปิง
โจมตีเราจากทุกด้าน
า เจียเปิงโจมตี
มาได้จังหวะ หากศึกนี้ทัพเราชนะ เทียนโตก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไป
ไหน ไม่รู้เลยสิ
ทั่วทั้งดินแดนก็จะกลายเป็นสมบัติของข้า
ไม่รู้สิ
ถ่ายทอดคำสั่งเรียก
ตอนนี้
โอ้โห
รวมประมุขทั้งเจ็ดสำนัก
แต่โคตรอลังเลยอ่ะ
วิญญาจารย์ระดับมุขนายกขึ้นไปที่จักรวรรดิแต่งตั้งให้มาหารือกัน
ส่วน
พะยะค่ะ
เนาะ
แต่ฝั่งเราก็โหดหลายคนอยู่นะแต่
โหดเลย โดยเฉพาะถังซาน
สถานการณ์ศึกคับขันมาก
เออ
อุ้ย แต่มีคนโหด
ทุกคนจงทำสุดความสามารถ
ถ้าจะที่แนะนำพรหมยุทธ์ก็เก่งกว่านะ
ขอเพียงทำลายราชวงศ์เทียนโตได้
ตอนนี้เขาตีกันเนาะ
พวกเจ้าปรารถนาสิ่งใด
เขาบอกว่าเก่งกว่าพวกนี้อีกอะ
ข้าจะทำให้เป็นจริงเอง
สิ่งใดที่ฝ่าบาทมีรับสั่ง น้อมรับบัญชา
อืม
สำนักชาวตองน้อมรับบัญชา ดีมาก ตอนนี้ทางฝั่งซิงหลัวถูกปราดหญิงยื้อไว้แล้ว
เกาะเขาจะไป สุดตรงไหนเนี่ย เกาะยิ่งหรูยิ่งหรูไปอีก
ไม่อาจร่วมศึกเต็มกำลัง หากเทียนโตบุกมาโจมตีต้องผ่านพื้นที่เสี่ยงภัยที่สุดแน่นอน
อืม
จงอยู่ที่นั่นเตรียมการให้พร้อมไว้ ครั้งนี้กำจัดให้สิ้นซาก
เจ็ด
กรอกคชสารและกระบี่วายุดูแลแนวป้องกัน ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามเข้าออกเด็ดขาด
พะยะค่ะ
มังกรศักดิ์สิทธิ์พยัคฆ์นิลการเสือดาวเพลิงและชามัว จัดแบ่งทหารเป็นสี่เส้นทาง เมื่อเปิดศึก พวกเจ้าจะกลายเป็นทัพหน้า อืม คนของสำนักตัวต่อรูปร่างเล็กปราดเปรียว ขอให้ประมุขส่งนักรบกลุ่มหนึ่งไปยังเส้นทางที่ทัพใหญ่เทียนโตผ่าน สอดแนมทัพศัตรู
เพคะ
ข้ายัง มีเรื่องสำคัญอีกเรื่อง อยากให้สำนักตัวต่อขจัดทุกข์ให้ข้า
ขอฝ่าบาททรงรับสั่ง หม่อมฉันพร้อมรับบัญชา
อืม
หืม
ค่ายพักทัพใหญ่เทียนโต
คืออะไรอะ
ให้ไปต่อยใครหรือเปล่าตัวต่อ
เออ มันเป็นแบบ
ให้ไปปล่อยพิษอย่างเงี้ย
ตรงนี้มันเป็นวูบอย่างเงี้ย คืออะไรวะหาแมงมุมอีกเหรอ อันนี้น่าจะเป็นแบบใกล้ๆศึกสุดท้ายแล้ววะ อ้าวที่มาหมดจริง
โอ้โคตรผอม
ท่านพ่อ ร่างกายของท่านพ่อยังแข็งแรง ทำไมมอบตำแหน่งนี้ให้ข้า
โอ้
ฮะ
ตำแหน่งประมุข เป็นของผู้มีความสามารถ
เจ็ด
ภายใต้การนำของเจ้าสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติของเราอ๋อไม่สิ ตอนนี้เป็นสำนักหอแก้วเก้าสมบัติ
โห
ต้องกลับมารุ่งโรจน์ได้แน่
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นเก้าสมบัติด้วย
<laughs>
มีคนเข้าใกล้ทัพ
เออ
หอยแก้วเก้าสมบัติ
ใหญ่อย่างรวดเร็ว หนึ่งในนั้นมีพลังจิตเหนือชั้นกว่าข้ามาก
ฮะ
ถังซาน
อุ้ย
ตอนนี้พลังท่านปู่ถึงระดับ เก้าสิบเจ็ด แล้วใต้ล่านี้ในด้านพลังจิตผู้ที่เหนือกว่าเขานับคนได้
หรือว่าจะเป็นผู้ทำพิธีของจักรวรรดิวิญญาณยุทธเทียนเต้าหลิว
ข้าจะไปพบคนผู้นี้ก่อน รอจนกว่าจะสบโอกาสหากว่าราชธิ
อะไรอ่ะ
ถังซาน
นานามพรหมยุทธ์ระดับ เก้าสิบเก้า
ก็เสียอู่แล้วใช่ไหม
ลงมือโจมตีกองทัพในวงกว้างผลที่ได้ก็คือหายนะเท่านั้น
ดูจากแสงนะ
ตอนนี้สงครามยังไม่เริ่ม กองทัพเทียนโตจะเกิดความสูญเสียไม่ได้
เพราะเสียอู่สีชมพูถังซานสีนั้นไง
ทักษะที่หก
อืม
หมื่นกระบี่หวนตระกูล
โหกัดใส่กันเลยอะ
อืม
โอ้โห อย่างเท่อะ
เคลื่อนไหวดังเงาพราย
ชอบยานยุทธแกเหลือเกิน
การเคลื่อนไหวนี้
บอกสักทีข้าเอง
ผู้อาวุโส ไม่เจอกันตั้งนาน
ถังซานเหรอ ห้าปีแล้วสินะข้าสัมผัสได้ถึงความน่าเกรงขามจากตัวของเจ้า
อืม
หลงหลงบอกข้าว่าเจ้าเป็นผู้สืบทอดของเทพสมุทร
ที่ท่านสัมผัสได้น่าจะเป็นจิตเทพของเทพสมุทร
เทพสมุทรเหรอ ทุกคนที่กลายเป็นเทพล้วนมีพลังวิญญาณขั้นสูงถึงระดับหนึ่งร้อย
อืม
เอ้ย เสียดายชีวิตนี้ข้าหมดหวังจะขึ้นสู่ระดับนั้นถังซาน เจ้ามาร่วมรบด้วยกันใช่ไหม ในจักรวรรดิวิญญาณยุทธมีผู้ทำพิธีระดับ เก้าสิบเก้า อยู่ไหนขอดูหน่อยสิ ว่าเจ้าพร้อมที่จะต่อกรกับเขาหรือยัง
อ๋อมีดวลก่อนออกลูก ซ้อมมือก่อน
งั้นผู้เยาว์ขอล่วงเกิน
มีอะไรให้เราดูตลอดโอ้โห
ทำไม
สีแดง
นี่มันถึงได้ผอมขนาดนี้นะ
โอ้อาจารย์หลายปีมานี้ข้าต้องฝึกหนักทุกวันนึกถึงคำสอนของท่านอยู่ตลอด
หล่อด้วยนะ
ไม่แอบอู้เลย
นี่ไอ้หนูยังขี้โม้อยู่เหมือนเดิมเลยนะ
เอ
เอาไปดูเร็วไปมุง
อ ไทยมุงไทยมุง
ไทยมุงไทยมุง
เสี่ยวซานกลับมาแล้ว
มีอะไรไม่ชอบมาพากล
อาจารย์ไม่เจอตั้งนาน
เออ ว้าว
ท่านปู่เจี้ยนกับพี่ซานทำไมถึงสู้กันล่ะ
กระบวนท่าของพวกเขาไร้ไอสังหารน่าจะประลองฝีมือกันไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
ก่อนไปก่อนเทพสมุทรขนาดเราร่วมมือกันจะรับมือผู้อาวุโสได้ไม่กี่กระบวนท่าผ่านมาห้าปีทุกคนต่างพัฒนาขึ้นแต่ก็คงรับมือกระบี่เจ็ดสังหารได้ไม่นานน่ะไม่มีที่ท่าจะพ้าเลย
ทักษะที่เจ็ด
กายแท้
กายแท้เจ็ดสังหาร
ทักษะกระดูกวิญญาณแขนซ้ายไถ่ฐาน
หนี
ปืนใหญ่ไถ่ฐานสนั่นนภา
แขนซ้ายไถ่ฐาน โอ้โห
นั่นเป็นกระบวนท่าพรหมยุทธ์อันดับหนึ่งแต่กลับถูกทักษะกระดูกวิญญาณสกัดไว้ได้
อาจารย์อย่าลืมสิพี่ซานเป็นสุดยอดตัวประหลาดเลยนะ
ทักษะกระดูกวิญญาณนี่ไม่เคยเห็นพี่ซานใช้เลยดูว่า
ดูเหมือนว่าช่วงที่เราแยกจากกัน
ใช่
ไม่
พัฒนาอีกแล้ว
อาจเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์แล้ว
เออเก้าสิบเหรอแล้วที่นำผมอยู่
เป็นแล้ว
เออโอ้
ทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหมว่าน้องเป็น
โอ้โห
เท่อะ
ปู่ก็เก่งมากเลยปู่อ่ะ
ขนาดนี้ไม่มีแขนมัน
เออ
ทักษะกระดูกวิญญาณแขนซ้ายไถ่ฐาน แรงถ่วงจมปลัก
อ่าแรงโน้มถ่วงว่ะ
ทักษะที่แปด
ว้าว
อุ้ย อะไรอ่ะ มีน้ำเดือดๆด้วยอ่ะ
ว้า โคตรเท่
อัศนีเลื่อนลั่น
อะไรนะ
จิตสังหารอัศนีเลื่อนลั่น
ทะลวงเวหา
ตีทะลวงเวหาโอ้
แดนเทพสังหาร
เออ
ข้าเขียนเก้าเคล็ดวิชา เคล็ดวิชาสอนทะลวง
โอ้ตีคืนว่ะ โหตีมันนึกว่าตีคืนโอ้ตีใส่
โอ้ ต้นไม้เบี้ยวโอ้
โอเค โอ้โหโหดมากเลยอ่ะ เออแล้วก็อยากรู้ว่าอีกอีกตัวหนึ่งยังไม่เจอเนาะที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งของของตัวร้ายแหม
อ๋อ
จอมของปีปีตรงเป็นสีเขียวแหมอีกฝั่งหนึ่งที่เขาเลือกมันคือใคร
พูดทั้งสาร
หรือปู่วะ หรือหรือปู่ของทางซานวะทวดไม่ใช่ ปู่เจี้ยนโหดเกินเฮ้ยใช่ไหมวะเออ ดูดิ
<laughs> ดูท่าแล้วเจ้าคงไม่ใช่แค่วิญญาณพรหมยุทธ์มาลองอีกรอบ
อย่าว่าท่าที่เก้านะ
ต้นหอมหมื่นลี้ในหลายร้อยลี้
อืม
หู
นกร้องขับขานหลบใต้ต้นไม้ ยอดเขาสูงชันที่เหยียนผิง
กูยังเก่ง
ชักดาบจากฝัก ชื่อกล้องทั่วกาล
โอ้โหตาออกแสงเลย
โห
เฮ้ย
วู
ปาด
้
โหดเกินอู้
โอ้โห
อู้
วิถีกระบี่ ฉันสิ้น
อู้
อู้
อย่างเท่
พลังข้าอยู่ระดับ
เออ
เก้าสิบสาม ต่ำกว่าผู้อาวุโสสี่ระดับแต่หากพลังวิญญาณสูงกว่า เก้าสิบห้า เมื่อเพิ่มหนึ่งระดับทักษะก็จะพัฒนาขึ้นไปอย่างมาก
อู้มาแล้วถอนมาแล้ว
ไป
ใช้แค่พลังวิญญาณคงรับมือกระบวนท่านี้ไม่ไหวถ้างั้นก็ทำได้แค่
อืม
สิบสามสุวรรณตรีศูนย์กระบวนที่หนึ่ง คลื่นลมไร้สิ้นสุด
อืม โอ้สลาย
โอ้โห
เชด
โอ้โห
สลายได้หมดเลยวะ
โว้ว ชอบ
โอ้โห
ขยับไม่ได้เลย
นี่ไงติดกับแล้วแปดวิ
เยี่ยมไปเลยคลื่นลมไร้สิ้นสุดหรือผู้อาวุโสกระบี่ได้แล้ว
โหดเกิน ขนาดระดับ
โอ
เก้าสิบเจ็ดเหรอ
้ ค่ายจะไม่พังใช่ไหม
เออ ค่ายพังเพราะถังซานนี่แหละไม่ใช่เข้ามาโจมตีหรอก
ตอนนี้คลื่นลมไร้สิ้นสุดสู้กับพรหมยุทธ์สายโจมตีที่แกร่งที่สุดโอกาสชนะน้อยมากเป็นเพราะโชคดีเล็งถูกถึงชิงโอกาสทองแปดวิมาได้ไม่งั้นคงแพ้ไปแล้ว
พี่ซาน
ทักษะวิญญาณของข้าถูกข่มเอาไว้หมด นี่เหรออานุภาพพลังทักษะเทพ
ขอผู้อาวุโสโปรดยั้งมือถ้าสู้ต่อไปข้าคงสกัดไว้ไม่ได้
เสี่ยวซาน
จันใหญ่
อาจารย์ใหญ่
ได้เจอกันแล้ว
อ๋อ อาจารย์มาดูสิคนเก่งสิ
โคตรโหด
ใช่ศิษย์คนเดียวที่แบบของเขาที่เขาแบบโอ๊ย วอนอาจารย์หน่อย
อาจารย์
อ๋อ ดี ดีมาก กลับมาก็ดีแล้ว
โอ๊ย <laughs> อาจารย์โกรธ
เออ เออ
ฝ่าบาทเสด็จ
คิดฮอดไง
เออนี่ไง
นะเสียเปิง
เสี่ยวเปิง วิ่งมาหาอาจารย์แล้วนะ อาจารย์คารวะอาจารย์
อาจารย์
ฝ่าบาททรงเป็นราชันเป็นแม่ทัพใหญ่ของไพร่พลนับล้านทำเช่นนี้ไม่เหมาะ
อืม
อืมมาแล้วพอ พอฟู
ถังซานคารวะอาจารย์ทั้งสอง
<laughs> ถังซานเจ้าเก่งขึ้นเยอะเลยไปเกาะเทพสมุทรคงไม่ผิดหวังสินะ
เสี่ยวซาน มาคนเดียวเหรอเสี่ยวอู่ล่ะ
คือเสี่ยวอู
เออเซียวไปไหนวะ
พี่ซาน
อืมอืมอืม
ไหนแท็กมือ
คราวนี้เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์อยู่กันพร้อมหน้าแล้ว
โอ้โห ทางซานสูงกว่าพี่ไต้อีก
เออ
เด็กมันโตเร็ว <laughs> เด็กรุ่นใหม่มาแล้วแถว
<chuckles> รู้ยังว่าเขากลับเป็นปกติแล้ว
นี่พร้อมกลีบดอกไม้เลย
ทุกคน ข้ากลับมาแล้ว
อ่า
อ่า
อืม
เสี่ยวอู่ ลูกรักของแม่
ท่านแม่ จากนี้ข้าจะไม่หายไปไหนอีกแล้ว
เสี่ยวอู่เจ้า เยี่ยมไปเลย
อืม อ่า
พี่ซาน ท่านทำสำเร็จแล้ว
แต่มีสิ่งที่ต้องจ่ายหนักเหมือนกัน ไว้มีเวลา จะค่อยๆเล่าให้ฟัง
เออยังไงก็ตาม ตอนนี้เจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์ก็อยู่กันครบแล้ว เย้
อืม
น้อง นกฮูกเหรอ
ไม่ คนที่เป็นอยู่สอดแนมปะ
อ๋อ
อ๋อ
น้องนกฮูกอ่ะ
นี่ไง มาด้วยกันเนี่ยมาตั้งแต่มาเฉพาะปู่ของ
โอ้โห
ที่เป็นตระกูลเดียวกับถังซานน่ะสายเลือด เชนมาสสมทบ โอ้โห ชุดอย่างเท่อะเหมือนนินจาเลยอะ
จริง อาจารย์ เอ้ยไม่ใช่อาจารย์ดิผู้อาวุโส นี่ไงน้อง
ใช่ โหโฉของสำนักถัง
ท่านปู่
อื้อหือ เย้
ท่านปู่
เออ
<chuckles>
เป็นหัวเราะอะไร
บัวเลยเธอพูดอะไร
น้องพูดตะบูน้องก็วิ่ง
ถังซาน
ร่วมรบเหรอ
นำศิษย์สำนักถังกับทหารสกุลถังมาร่วมรวมพล
อาจารย์นำทัพมาสมทบถือเป็นโชคของเทียนโต
โอ้โห
ทหารกล้าจงฟัง จากวันนี้ไป คำสั่งของอาจารย์ข้าประมุขสำนักถังอ๋องหลันเฮาถังซานคือราชโองการข้า
โอ้ บอกต้องบอกครบทุกชื่อด้วยนะ
อ๋องหลันเฮาไปที่ใด เสมือนเราไปเอง
เออ
เออ สั่งได้เลย
โหจ่ายแบบเท่ากันเลยอะ
ใช่สั่งได้สั่งอาหารของกษัตริย์ได้เลยอ่ะ
เทียนโตต้องชนะ
เออ
พิทักษ์มาตุภูมิเทียนโตต้องชนะพิทักษ์มาตุภูมิเทียนโตต้องชนะพิทักษ์มาตุภูมิเทียนโตต้องชนะ พิทักษ์มาตุภูมิเทียนโตต้องชนะพิทักษ์มาตุภูมิเทียนโตต้องชนะพิทักษ์มาตุภูมิเทียนโตต้องชนะ
พิทักษ์มาตุภูมิ แปลว่าอะไร
ที่นี่ว่าปาตุภูมิมาฉัน
มาตุภูมิเทียนโตต้องชนะ
อืม